สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูกยินดีต้อนรับ ท่านผู้ปลูกต้นไม้รักต้นไม้ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ เรามาตะลุยดงว่านกัน กลุ่มว่านสายเสน่ห์ก็จะมีอยู่สองสาย ว่ากันว่าว่านที่แรงทางร้ายสุดๆก็คือว่านดอกทอง หรือรากราคะ เป็นสุดยอดว่านทางเสน่ห์มหานิยม ปลูกแล้วคนรักคนหลง มีฤทธิ์ทางมหาเสน่ห์แก่ผู้ปลูกผู้ใช้อย่างสูงมาก ส่วนว่านสายเสน่ห์ที่เป็นมงคลตัวที่แรงที่สุดก็คือว่านที่เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ ยายว่าเรามาทำความรู้จักว่านเสน่ห์จันทร์ทางดีกันสักหน่อย ส่วนว่านดอกทองหรือรากราคะเอาไว้คลิปหน้าค่อยมาคุยกัน ที่ยายนำมาคุยวันนี้เป็นข้อมูลที่ได้ศึกษามา คำกล่าวใดที่เป็นเรื่องความเชื่อ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาของท่านเองเถิด จากการที่ยายได้ศึกษามา ว่านเสน่ห์จันทร์ที่มีในตำราเก่า มีด้วยกันทั้งหมด 7 ชื่อ ถ้าแยกเป็นชนิดก็จะมี 6 ชนิด ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็คือ ว่านเสน่ห์จันทร์ 7 ชื่อ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เรียงลำดับตามที่ปรากฏชื่อในตำราว่าน ก่อนและหลัง 1. ว่านเสน่ห์จันทร์ 2. ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว 3. ว่านเสน่ห์จันทร์แดง
ข่อยฮู้
4. ว่านเสน่ห์จันทร์เขียว ส่วนตัวที่ 5 ว่านเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ ตัวที่ 6 ว่านเสน่ห์จันทร์ทอง และตัวที่ 7 ว่านเสน่ห์จันทร์หอม ที่มีใบคล้ายต้นกุ้ยช่าย ซึ่ง3ชนิดหลังไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ เสน่ห์จันทร์ทอง หรือเสน่ห์จันทร์หอม ก็ไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เพราะกำลังอยู่ในระหว่างการสะสม และจากการค้นคว้าและศึกษาทำให้ทราบว่า เสน่ห์จันทร์ต้นดั้งเดิมต้นแท้นั้นมีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์ เป็นไม้ไทยๆเล่นสะสมกันตั้งแต่สมัยอยุธยา ก็ว่ากันตามตำราล่ะนะคะ ลักษณะของใบจะเป็นสีเขียวทั้งต้นและใบ ใบจะออกลักษณะยาว ยาวเรียวด้วยนะคะ กว่าเสน่ห์จันทร์ชนิดอื่น มีลักษณะเด่นเห็นชัดเจน คือต้องมีกลิ่นหอมทุกส่วนของต้น และหอมแรงพอๆกับเสน่ห์จันทร์ขาวเลยทีเดียวเชียวล่ะค่ะ แต่ในยุคหลังพ.ศ. 2500 ว่านเสน่ห์จันทร์ต้นแรกนี้ ชื่อถูกลบออกจากตำราว่าน ทำให้ไม่มีคนรู้จัก และได้ถูกเรียกชื่อเป็นชื่ออื่นเช่น เสน่ห์จันทร์เขียวชนิดหอม ต่อมายุคเล่นว่านกันมากๆ เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ และในปัจจุบันก็เรียกว่าว่านเสน่ห์จันทร์หอม ซึ่งเป็นต้นเดียวกันเป็นต้นกำเนิดของว่านเสน่ห์จันทร์ทุกชนิด มีอิทธิฤทธิ์และสรรพคุณสูงสุดในบรรดาว่านเสน่ห์จันทร์ และในปัจจุบันเองมีความเชื่อว่า ว่านที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดก็คือว่านเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและการพิจารณาของท่านผู้ฟังนะคะ ส่วนยายก็ปลูกเช่นกันสะสมเช่นกันค่ะ ดังที่บอกในตอนต้นคลิปแล้วนะคะว่าว่านเสน่ห์จันทร์มี7ชื่อ มีไม้สกุลบอนอยู่5ชื่อ 1. ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว 2. ว่านเสน่ห์จันทร์แดง 3. ว่านเสน่ห์จันทร์เขียว 4. ว่านเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ ทั้ง4ชนิดนี้เป็นไม้นอกนำเข้า ในสมัยรัตนโกสินทร์จริงแท้ประการใดหากท่านผู้รู้จะเพิ่มเติมข้อมูลเพื่อความสมบูรณ์ก็ย่อมเป็นการดี และสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากตำราว่านหลักของไทยมีตั้ง 12 เล่มค่ะท่านผู้ฟัง ตีพิมพ์ตั้งแต่พ.ศ. 2473 จนถึงพ.ศ.
116 และข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีบันทึกไว้ว่า ว่านเสน่ห์จันทร์ทั้งหมดมี 7 ชื่อ 6 ชนิด เพราะชื่อที่ 7 นั้นเป็นชนิดเดียวกันก็คือจันเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์กับว่านเสน่ห์จันทร์ขาว จะเรียกชื่อไหนก็ได้ค่ะ เพราะเป็นชนิดเดียวกันเองนั่นแหละค่ะ
มี
ที่มายาวเหยียดเลยค่ะ หากเราเรียนรู้ศึกษาที่มาจริงๆของว่านเสน่ห์จันทร์ แค่ชื่อและชนิดก็ต้องศึกษาที่มาที่ไปให้ถ่องแท้ ตามตำราของคนสมัยก่อนจึงเป็นหลักฐานสำคัญให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ศึกษาที่มาที่ไป ความเป็นมาภูมิหลัง และยาย ขอสรุปดังนี้ ว่านเสน่ห์จันทร์จริงๆแล้วมี 7 ชื่อ 6 ชนิด ดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ การดูลักษณะต้น ใบ ดอกของว่านแต่ละชนิด ตลอดจนสรรพคุณของว่านเสน่ห์จันทร์ยายจะขอนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณตำราว่าน ท่านผู้รวบรวมหลักฐานของว่าน เว็บบล็อกต่างๆนะคะ ที่ได้รวบรวมสรุปเพื่อเป็นเอกสารแต่ชนรุ่นหลัง ที่ยายเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆ สำหรับวันนี้ยายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปต่อไป ยายจะนำรายละเอียดของว่าน และจะสรุปให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมได้เห็นภาพโดยละเอียดต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ